ดีผมชอบมุกไฟ หยุดพักคุยกันก่อนนะครับโอเคนะสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับก็นี่นะครับผมนะใครที่ซื้อกับผมก็จะเล่นกันมันๆแบบนี้เลยนะครับรีวิวกันมันๆให้เห็นเลยนะเพราะว่าของเราเนี่ย ต้องบอกนะว่า set up ให้ด้วย นะครับคือมันถึงจะได้เล่นมันๆแล้วก็ได้ยิน sound ยินเสียง นะครับโอเคนะผมมาพูดถึงเรื่องของตัวนี้กันบ้างนะครับเป็น PRS SE นะครับ Custom นะครับและตัวนี้เป็น เรียกว่า 24 fret เลยนะครับนะ Custom 24 เลยนะครับแล้วก็ คู่กับ Boss GT10 โอ้โหแม่เจ้าดูในกล้องยังใหม่ขนาดนี้แล้วนะครับตัวจริงนี่คุณหลงรักเลยนะครับตัวนี้มาใหม่เลยนะครับล่าสุดหม้อแปลงแท้ด้วย set up เสียงให้ด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวฟังแบบว่าเสียงหวานๆนะครับ โอ้โหไง ครับตัวนี้สามารถตัด single coil ได้ เนี่ยตัด single coil ได้นะครับนะถือว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ดีเลยใช้ได้เลยอะนะครับเดี๋ยวขอ pan กล้องมางี้นะครับเพื่อให้ดูตำหนินะครับตำหนิตรงนี้นะครับนิดเดียวนะครับแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับน่าจะไปโดนอะไรมานิดเดียวแค่นั้นเองไม่ได้มีผลต่อเสียงนะครับนะเพราะว่ามันนิดเดียวผมก็ต้องบอกเพราะเราขายแบบจริงใจคุณอย่าลืมนะครับช่องนี้นะร้านนี้ขายแบบจริงใจมีฝุ่นมีอะไรตรงไหนเนี่ยมีฝุ่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเช็ดออกให้ คือต้องบอกหมดชัดใจ 1,000,000% นะผมเคยเจอนะบางทีซื้อของมาไม่บอกกันเลยปุ่มเปิมพังกีตาร์อะไรไขได้ไม่ได้ไม่บอกกันเลยพอมาถึงกลายเป็นดราม่ากันอีกเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยแต่สังคมไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะซื้ออะไรคุณต้องดูที่คนขายนะครับอย่าดูที่ของเพียงอย่างเดียว คุณจำคำนี้ผมไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะนึกถึงคำของผมว่าคุณดูที่คนขายคุณอย่าดูที่ของอย่างเดียว มันต้องควบคู่กันนะบางทีของดีเนี่ย มันหมุนไม่ได้มันไขไม่ได้มันก็มีแต่ทำไมไม่บอกถูกไหม เพราะนั้นต้องดูที่คนขาย จริงใจหรือเปล่าซื่อสัตย์หรือเปล่ามืออาชีพพอหรือเปล่านี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ JUMBOH GUITAR FIRE มีนะครับนะทั้งนั้นเลยนะครับซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพด้วย นะ เนี่ยเราสามารถให้เสียงอย่างนี้ได้เรา set up เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ set up เราไม่กล้าพูดให้เต็มปากแน่นอนอย่างเสียง rhythm นะ เห็นปะ นี่แหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพเห็นไหมครับผมโชว์ให้เห็นเลยเห็นไหมโอเคตรงนี้มีตำหนิตรงนี้นิดนึงแล้วก็แค่ตรงนี้นิดเดียวนะเป็นรอยแบบว่ารอยปิ๊กขูดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตามธรรมดาเนาะมือสองเขาก็ต้องซื้อไปใช้งานหรือว่าเอาไปใช้งานอยู่แล้วนะครับนะมันก็ต้องโดนกันเป็นธรรมดาเนาะนะครับยองเยิงแท้เลยนะครับตัวนี้นะเปลี่ยนสายให้เรียบร้อยนะครับก็มี24 เฟสนะครับเป็นฮัมฮัมแล้วก็สิ่งพันคือนี่เลยครับตัวเด็ดคือตัด single coil นี่นะป๊อกแป๊กนี่ตัด single coil ได้เลยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูเลยนะครับเล่นตรงนี้นี่แหละนะครับ เห็นไหมครับต่อมากด single coil ไป นะครับตัวหน้ามากตัด single coil ว้าว เสียงคอร์ดแบบเพราะๆเลยนะครับใส่ single coil เป็นเสียงโซโล่ได้เลย เห็นไหมครับนี่แหละนี่คือความชัดเจนเห็นไหมครับ ต่อมานะครับเป็นเสียงแบบผสม นะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะเอาต่อมา rhythm มันบ้าง นั้นหนา โซโล่ โอ้โหเล่นไหลลื่นดีมากแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ฝึก <laughs> นะครับมันก็เลยมีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กบ้างเป็นธรรมดานะครับนะแต่ก็ใช้งานปกติแน่นอนตัวนี้นะครับนั่นก็อย่างที่บอกไปนะครับมีตำหนิอยู่แค่2จุดก็คือตัวนี้ ตรงนี้รอยปิ๊กนะครับกับตรงนี้แค่นั้นเองนะครับนะนอกอื่นเนี่ยถือว่าโอเคเลย นะครับนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเอาเลขไปซื้อหวยด้วย134นะนี่ดูเลยนะจะถูกก็แบบ134นะอันนี้บอกเขาใบให้เลยนะวันนี้ใครดูคลิปวันนี้เราไปซื้อหวยเผื่อถูกเนี่ยมาจัดตัวนี้ไปได้เลยนะ134คุณเอาไปเล่นเอาทั้งบนทั้งล่าง <laughs> เป็นเจ้าพ่อแม่นหวยเลยเว้ยนะครับอ่ะเฟสเฟิร์สก็ถือว่าโอเคนะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับไม่ธรรมดาเนาะนะครับก็ มีรอยบ้างแต่การใช้งานตัวนี้ให้ประมาณ 90% บวกลบเลยนะ 90% บวกลบหักค่าตรงนี้ไป แล้วก็หักค่าตรงนี้ไปนิดเดียวแค่นั้นเองครับนอกอื่นใช้งานปกตินะครับรวมถึง Boss GT 100ด้วยนะครับเอ้ย GT 10ใช้งานปกติแน่นอน เห็นไหมเราทำให้ดูเลยตั้งเสียงเรียบร้อย clean chorus แตกโซโล่ นะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมขายจริงส่งจริงชัวร์ล้าน%จัดไปครับ